เกมไม่ใช้เน็ตประจำสัปดาห์กันบ้างนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมไม่ใช้เน็ตแล้วก็มองหาเกมไม่ใช้เน็ตอยู่ด้วยเนี่ยก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับคลิปนี้นะครับมีเกมไม่ใช้เน็ตให้โหลดมากถึง 15 เกมเลยนะครับใครที่มองหาอยู่ก็สามารถดูคลิปนี้กันได้นะครับก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อให้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยครับสามารถกดสนับสนุนที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้จบก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมกันที่ร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย เกมแนวเล่นเพลินเล่นน้ำมันแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากกันนะครับตัวเกมที่มีชื่อว่า Gravity Shooter นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Gravity Shooter เนี่ยจะเป็นเกมแนว RPG แนวยิง monster ผ่านด่านไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีอาวุธปืนต่างๆให้เราได้ไปเลือกเล่นกันค่อนข้างที่จะเยอะตัวเกมก็จะมี skill ที่เราเนี่ยสามารถนำพามาเล่นในตัวเกมได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีบอสให้เราได้จัดการกันด้วยนะครับแล้วก็จะมี monster หลากหลายสายพันธุ์ที่จะมาคอยทำร้ายเราอยู่เราต้องเอาชีวิตรอดอยู่ให้ได้นั่นเองนะครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นชิวๆเล่นเพลินแล้วก็ไม่กินสเปคเลยนะครับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมแนวน่ารักน่ารักกันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Tamagotchi Adventure Kingdom นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแบบเล่นเป็นแบบเล่นชิวๆจำลองการใช้ชีวิตของ Tamagotchi ที่เราเนี่ยจะสามารถเล่นเป็นแบบ open world นะครับเล่นตามภารกิจก็ได้ หรือว่าเราจะวิ่งเล่นตามใจเราก็ได้เหมือนกัน ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะมีตัวละครหลากหลายให้เราได้ไปพบเจอแล้วก็ไปคุยกันนะครับแล้วก็ตัวเกมก็จะมีระบบการ craft ของแล้วก็จะมีระบบการหาทรัพยากรต่างๆ หรือว่าระบบ life skill เพิ่มเติมอย่างเช่นการตกปลาก็มีเหมือนกันนะครับค่อนข้างจะออกแบบได้ค่อนข้างจะมีความน่ารักไปในตัวเกมอยู่แล้วนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมก็ยังมีระบบการตกแต่งห้องของตัวละครของเราได้ด้วยมีทั้ง skin ของตัวละครของเราก็มีเหมือนกันก็จะมีระบบกลางวันกลางคืนด้วยนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้แต่ว่าตัวเกมเนี่ยมันจะอยู่ใน iOS เท่านั้น Android ยังไม่มีให้โหลดนะ เกมชิลเล่นมันเพลินกันอยู่นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Zombie Shooter Train Survival นะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนวที่เราเนี่ยจะต้องขี่รถนะครับหนีพวกซอมบี้ในการขี่รถเนี่ยซอมบี้เนี่ยก็จะวิ่งตามรถเราอยู่เราเนี่ยก็ต้องยิงสกัดซอมบี้ไม่ให้มาถึงรถของเราให้ได้โดยวิธีใดก็ตามซึ่งตัวเกมมันก็จะมีการอัปเกรดรถของเราแล้วก็อาวุธปืนต่างๆด้วยนำเหล่าฮีโร่ต่างๆมาช่วยเราในการสู้กับซอมบี้ด้วยเหมือนกันนะภาพกราฟิกภายในตัวเกมเนี่ยไม่ได้สวยอะไรมากนะครับมันจะเป็นภาพแนว 2D นะครับแล้วตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับก็มาอยู่สำหรับเกมแนว Idle RPG กันบ้างนะครับอย่างเกมที่มีชื่อว่า Monster World นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นสัตว์ป่าที่จะออกเดินทางต่อสู้กับสิ่งชั่วร้ายกับธนูคู่ใจนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนว Idle RPG มีเพียงแค่เราเนี่ยอัปเกรดตัวของตัวละครของเราให้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเราเล่นไปนานๆ หรือว่าเล่นไปเยอะๆเนี่ยปีศาจหรือว่า monster ของเราที่เราจะจัดการเนี่ยมันก็แข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นนะครับเราก็อาจจะมีทีมหรือว่าลูกน้องมาร่วมสู้กันด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมจะเน้นระบบการอัปเกรดซึ่งส่วนใหญ่ตามสไตล์ Idle RPG นั่นแหละนะครับกราฟิกก็ถือว่ากราฟิกออกแนวน่ารักเลยนะครับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมเล่นชิลโร่กราฟิกสุดน่ารักแล้วก็สวยงามมากๆนะครับอย่างเกมที่มีชื่อว่า Dream Xanadu นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวเรียงเหรียญผสมแนวสร้างบ้าน ผสมแนวแก้ไขปริศนาเข้าไปด้วยนะครับซึ่งหลักๆตัวเกมก็จะเป็นเกมแนวเรียงเหรียญนั่นแหละนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีด่านต่างๆให้เราได้เลือกเล่นกันค่อนข้างที่เยอะนะครับแล้วก็ในการเรียงเหรียญแต่ละทีนะครับมันก็จะสามารถสร้างอุปกรณ์ต่างๆให้หมู่บ้านของเราได้ใหญ่โตเพิ่มมากขึ้นยิ่งเราเล่นไปเยอะเท่าไหร่ก็จะมีหมู่บ้านที่พัฒนาเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยก็จะมี story เนื้อเรื่องให้เราได้อ่านแล้วก็ได้ดูกันด้วยนะครับภาพกราฟิกมันจะเป็นแนวลายเส้นภาพวาดหน่อยๆนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมบริหารจัดการร้านอาหารกันบ้างเนี่ยครับสำหรับใครที่มองหาเกมเล่นชิวๆแล้วก็เป็นเกมบริหารจัดการอยู่เนี่ยห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Butt f r e d นั่นเองนะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมบริหารจัดการร้านอาหารแวมไพร์นะครับที่เราเนี่ยจะสร้างเมนูใหม่ๆแล้วก็ทำให้ร้านนี่โดดเด่นเพิ่มมากขึ้นตัวเกมนะครับมันจะไม่ค่อยมีอะไรมากเลยแค่เราเนี่ยจะต้องตกแต่งร้านนะครับเพิ่มอาหารเข้ามาแล้วก็เพิ่มคนหรือว่าผู้ดูแลร้านของเราเนี่ยให้เยอะเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็เมื่อเราเล่นไปเยอะเท่าไหร่นะครับก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆที่เราเนี่ยสามารถตกแต่งได้ค่อนข้างที่เยอะเพิ่มมากขึ้นกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยงามมากๆเลยนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะเป็นเกมที่เล่นเพลินๆเล่นสนุกๆนะเกมแนวขับรถกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Off-Road Monster Truck 2 นั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนวขับรถ Off-Road นะครับที่เราเนี่ยจะวิ่งผ่านเนินเขาต่างๆ ไปได้ตัวเกมมันจะเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวเกมมันก็มีรถหลากหลายให้เราได้ไปเลือกเล่นกันตั้งแต่รถธรรมดาไปจนถึงรถถังก็มีให้เราได้เลือกเล่นกันด้วยนะเป็นเกมที่เล่นสนุกสนุกเล่นเพลินๆไม่กินสเปคเลยทีเดียวนะครับเนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมรถอยู่แล้วไปลองโหลดเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะแนวสไตล์ roguelite กันบ้างใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวสไตล์ roguelite อยู่นะครับแล้วก็มองหาเกมแบบเล่นชิลๆเล่นเพลินๆแล้วก็อยู่ในธีมแนวไวกิ้งอยู่ในเกมนี้ตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า King Survival ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกสนุกเล่นเพลินแล้วก็เป็นเกมที่จะมี skill ต่างให้เราได้เลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ ตัวเกมเนี่ยมันเป็นเกมที่ค่อนข้างจะถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะมีความยากระดับหนึ่งแล้วก็การอัปเกรดต่างๆทำออกมาได้ดี ภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดี ไม่กินสเปคด้วย ใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับ เกมแนว shooting แล้วก็เป็นแนว roguelike RPG กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Shadow Survival Shooting Game นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนวที่เราเนี่ยจะต้องเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับเพื่ออัปเกรดตัวของตัวละครของเราให้แข็งแกร่งขึ้น ตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยเล่นเป็นแบบสไตล์ roguelike RPG แล้วก็คือตายแล้วก็เกิดใหม่ แล้วก็จะมีอาวุธสุ่มให้เราได้เลือกเล่นกันค่อนข้างที่เยอะนะครับ แล้วก็ตัวละครก็มีให้เราเลือกเล่นกันเหมือนกันเนาะอาวุธก็มีให้เราเหมือนกันแล้วก็ยิ่งเล่นไปเยอะๆนะครับก็เจอบอสต่างๆ ที่จะมาคอยจัดการเราด้วยนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมคอมที่ลงมือถือกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Yes Your Grace นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์การเป็นพระราชา แล้วก็บริหารจัดการเมืองของเราได้ด้วย ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะทำออกมาได้แปลกใหม่มากๆเพราะตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยเป็นพระราชาที่จะคอยรับฟังปัญหาของราษฎรนะครับแล้วก็มีปัญหาในครอบครัวด้วยก็คือมันต้องจัดการบริหารทั้งสองฝ่ายนะปัญหาต่างๆ ก็อาจจะเป็นการเกิดขึ้นอย่างเช่นโจรลักขโมย monster ที่มาโจมตีหมู่บ้านของราษฎรของเราเราก็ต้องจัดการให้เขาจนหมดนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมก็จะมีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างจะทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับในการจัดการในแต่ละวันนะครับก็จะมีปัญหาเยอะแยะมากมายที่เข้ามาให้เราเนี่ยได้ไปแก้กันนะครับบางปัญหาก็อาจจะทำให้เราเนี่ยจะต้องคิดหนักเลยทีเดียวนะครับตัวเกมจะเป็นแนว Pixel Art นะครับเล่นง่ายๆ เล่นชิวๆเลยทีเดียวนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่เล่นสนุกสนุกเล่นเพลินๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมฟอร์มยักษ์ที่ลงให้มือถืออีกเกมหนึ่งอย่างเกมที่มีชื่อว่า Death Stranding Detroit Crush นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะลงมือถือให้เฉพาะตัวของฝั่ง iPhone เท่านั้นนะครับตัวของ Android ยังไม่ลงให้นะครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันค่อนข้างจะกินสเปคโคตรๆเลยนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าโคตรๆมากๆเนาะตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่จะพูดเรื่องราวเกี่ยวกับโลกที่ล่มสลายจากปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติตัวเอกนะครับเราเนี่ยก็ต้องดำเนินตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับเนื้อเรื่องก็จะค่อนข้างที่จะมีความอัดแน่น แล้วก็ความหนักหน่วงในเนื้อเรื่องมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นก็ไปลองเล่นกันได้ ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่หลักๆ gameplay ของเราเนี่ยก็คือการส่งของนะเพื่อไปถึงจุดหมายให้ได้ แต่ว่าในการส่งของเนี่ยมันจะมีอุปสรรคต่างๆ ที่จะมาคอยจัดการเราอยู่แม้กระทั่งตัวของปีศาจหรือว่าจะเป็นตัวของโจรที่จะคอยจัดการเรากราฟิกต้องบอกเลยว่า ค่อนข้างที่สวยงามโคตรๆนะบางทีผมไม่รู้ว่าถ้าเป็น iPhone บางครั้งก็อาจจะมีหน่วงมีแหลกก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับราคาก็ถือว่าสูงอยู่เหมือนกันนะ Monster Battle นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆ โดยจะนำเหล่าตัวละครใน Among Us เนี่ยมาเล่นกันแล้วไปกำจัดหนูที่จะมาคอยทำร้ายเรานะครับตัวเกมเนี่ยจะมีพวกตัวละคร Among Us ต่างๆ ที่จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะไปปลดล็อกตามด่านได้เยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะสลับกันเล่นนะครับว่าเราเนี่ยจะเอาตัวไหนไปเล่นในแต่ละด่านนะครับแต่ละตัวก็สามารถใช้อาวุธได้ตามที่เราต้องการ ตัวเกมก็จะมีการอัปเกรดตัวละครนะครับแล้วก็จะมีการอัปเกรดตัวของอาวุธต่างๆ ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ยิ่งเราเล่นไปเยอะๆเนี่ยมันก็จะมีศัตรูที่โหดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำให้เราเนี่ยผ่านด่านยากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนว Tower Defense นะครับแล้วก็มองหาเกมมาใหม่น่าเล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Basebot นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Basebot เนี่ยจะเป็นเกม Tower Defense ติดตั้งทหารของเรานะครับเพื่อป้องกันศัตรูที่จะมาบุกฐานทัพของเราให้ได้นะครับยิ่งเราเล่นไปเรื่อยๆเท่าไหร่นะครับก็จะมีตัวของทหารของเราเนี่ยเยอะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะมีตัวละครที่โหดๆเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับตัวของด่านภายในเกมก็มีเยอะแยะมากมาย ให้เราได้ไปเลือกเล่นกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินได้นั่นเองนะก็มาอยู่สำหรับเกมแนวอินดี้เล่นชิวๆกันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Witchwood นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นแม่มดนะครับที่จะต้องออกไปผจญภัยตามหาทรัพยากรต่างๆ เพื่อจะมาปรุงยาหรือว่าเพื่อจะมาทำคาถาของเรา ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้อง Open World ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆเหมือนกันแต่ว่าตัวเกมก็ยังมีภารกิจให้เราทำด้วยเหมือนกันนะครับตัวเกมก็เป็นเกม PC ที่ port ออกมามือถือด้วยเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมนี้นะครับก็จะมีการสู้กับฝั่งมนุษย์ด้วยนะครับเฉพาะคนที่เป็นวายร้ายเท่านั้นนะครับเพื่อจะเสกให้เขาเนี่ยเป็นอะไรต่างๆได้นะครับเนาะตัวเกมก็จะมีปริศนาต่างๆให้เราเลือกแก้ไขกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับก็เป็นกันบ้างสำหรับ 15 เกมไม่ใช้เน็ตนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า จะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากติดตามกันแล้วก็แชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับผม